มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมกับดิฉันจิตติมาคงชงค่ะท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางนะคะปรากฏว่ามีหนึ่งเทคโนโลยีตอนนี้ที่กำลังถูกจับตาค่ะคุณผู้ชมนั่นคือระบบป้องกันขีปนาวุธไอรอนโดมคุณผู้ชมรู้จักไอรอนโดมกันไหมคะวันนี้เรามาทำความรู้จักเทคโนโลยีตัวนี้กันค่ะหลังจากกลุ่มฮามาสเปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลอย่างรุนแรงในรอบหลายปีนะคะด้วยการยิงขีปนาวุธมากกว่า 2,000 ลูกเข้าสู่อิสราเอลค่ะซึ่งถ้าจรวดขีปนาวุธในหลักพันๆลูกแบบนี้นะคะตกเข้าไปในพื้นที่ของอิสราเอลทั้งหมดคงกลายเป็นหายนะแบบไม่ต้องสงสัยเลยค่ะแต่อิสราเอลเขามียุทโธปกรณ์สำคัญชิ้นหนึ่งนะคะที่จะทำหน้าที่สกัดกั้นขีปนาวุธที่ถูกยิงใส่ประเทศที่เรียกว่าไอรอนโดมค่ะคุณผู้ชมเจ้าไอรอนโดมตัวนี้นะคะคืออะไรและทำหน้าที่ปกป้องอิสราเอลได้อย่างไรวันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะปัจจุบันนะคะไอรอนโดมถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันการโจมตีที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดของโลกเลยค่ะโดยการทำงานนะคะจะใช้เรดาร์เพื่อบ่งชี้และทำลายภัยที่จะเข้ามาก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่การทำงานของไอรอนโดมค่ะจะทำงานนะคะ4ขั้นตอนหลักๆนั่นก็คือตรวจจับทำนายประเมินและสกัดกั้นตัวระบบของไอรอนโดมนะคะสามารถทำงานได้กับทุกสภาพอากาศเลยค่ะแล้วก็ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้กับอาวุธพื้นฐานที่มีพิสัยการยิงสั้นก็คือ 4-70 กิโลเมตรตัวระบบก็สามารถตรวจรู้ได้เลยนะคะว่าจรวดที่จะยิงเข้ามานั้นจะตกที่จุดไหนทำให้สามารถประเมินสถานการณ์ได้ว่าการโจมตีที่โจมตีเข้ามานั้นอันตรายหรือไม่และไอรอนโดมนะคะสามารถทำการยิงได้ทั้งแบบสั่งการยิงด้วยคนและแบบอัตโนมัติโดยมีการวางและติดตั้งระบบเสร็จนะคะผู้ควบคุมจะกำหนดพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ไหนต้องป้องกันและพื้นที่ไหนสามารถปล่อยให้ภัยคุกคามตกลงมาได้เพราะไอรอนโดมนั้นจะคำนวณวิถีของจรวดที่บินเข้ามาถ้าตกนอกพื้นที่ที่ป้องกันนะคะจะไม่มีการสั่งยิงจรวดเพื่อเป็นการประหยัดจรวดค่ะกองทัพอิสราเอลเคยบอกนะคะว่าไอรอนโดมนี้มีประสิทธิภาพสูงมากค่ะโดยระบบนี้นะคะมีอัตราความสำเร็จสูงเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งอิสราเอลนั้นถูกยิฮัดอิสลามยิงจรวดใส่ก็สามารถสกัดกั้นได้ถึง 95.6% ค่ะการพัฒนาไอรอนโดมนี้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2007 ค่ะซึ่งช่วงเวลานั้นก็ตรงกับเวลาที่กลุ่มฮามาสขึ้นปกครองพื้นที่ฉนวนกาซาพอดีหลังจากนั้นก็มีการทดสอบในปี 2008-2009 ก่อนที่ไอรอนโดมชุดแรกนะคะจะถูกยิงใช้จริงเมื่อปี 2011 จากนั้นระบบนี้ก็มีการอัปเกรดกันมาเรื่อยๆค่ะอิสราเอลนะคะมีกองไอรอนโดมอยู่ประมาณ 10 กองทั่วทั้งอิสราเอลค่ะแต่ละกองก็จะมีการยิงขีปนาวุธ 3-4 เครื่องโดยสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายและใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงในการติดตั้งและเครื่องสกัดกั้นขีปนาวุธเองก็มีความคล่องตัวสูงด้วยแต่ในช่วงสงครามนะคะต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายในการใช้งานไอรอนโดมตัวนี้นะคะอาจจะสูงมากค่ะเพราะว่าขีปนาวุธที่ใช้ยิงสกัดกั้นแต่ละลูกนั้นราคาจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,400,000 บาทเลยค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นการสกัดกั้นจรวดที่จะเข้ามานับพันพันลูกแบบนี้ก็สร้างภาระทางการเงินให้กับอิสราเอลพอสมควรเลยค่ะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักตัวไอรอนโดมตัวนี้นะคะ ที่เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลที่เขาบอกว่านี่คือเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกที่มีอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ